พี่น้องเอ๋ย สุขีมั่นเสมอมันคือไหม ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี สุขีมั่นเสมอมันคือเก่า ผู้มาจาเว้านำหมู่เจ้าแม่นแอดลัดดาซั้นแหล้วพี่น้องเอ๋ย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนค่ะ ยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลเนาะค่ะพี่น้องคะ กับสาวชัยภูมิคนมักตัวเลขผู้เก่าผู้เดิมมาโค้งสุดท้ายเก็บตกทุกแนวทางเนาะค่ะ แนวทางแอดพฤหัสค่ะ เม็ดเดียวแคนๆ ผู้ใดถามหามาแล้วค่ะพี่น้อง มติเอกฉันท์เลขสัญจรค่ะ เลขล็อกกองสลากใบนี้เนาะค่ะพี่น้อง ก่อนสิเข้าไปเบิ่งค่ะพี่น้องคะ ผู้ใดบ่ทันได้กดไลค์กดแชร์ ฝากแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันได้กดติดตาม ฝากนิ้วมืองามๆของท่านผู้ชมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดเนาะค่ะ เข้าไปเบิ่งกันค่ะพี่น้อง ก่อนสิไปเบิ่งแนวทางตัวเลขเนาะค่ะ มาเบิ่งข้อมูลอันนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องคะ เลขสัญจรล่าสุดเนาะค่ะ เมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องคะ ผลตรวจสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 กันยา 2563 รางวัลที่ 1 999 997 เนาะค่ะ เลข 3 ตัวหน้า 636 725 3 ตัวท้าย 342 957 เลขท้าย 2 ตัว 98 เนาะค่ะ 9 มาทั้งบนและล่างเนาะค่ะ สำหรับข้อมูลของสัญจร 2 ปีที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องคะ เก็บไว้เป็นข้อมูลเด้อพี่น้อง เฮามาเบิ่งย่าศรีปทุมมาเนาะค่ะพี่น้อง นำมาเผยแพร่โดยแอดเอื้อยล่าเนาะค่ะพี่น้อง บน 408 508 509 05 08 09 ล่าง 19 และ 51 ค่ะพี่น้องคะ แนวทาง 408 กะไปออกลาวเนาะค่ะ ระวังลาวมาออกไทยเนาะค่ะพี่น้องคะ กะเป็นเพียงแต่ข้อมูลเนาะค่ะพี่น้องคะ ลาวออก 408 เนาะค่ะ ข้างล่างออก 48 เนาะค่ะพี่น้อง ก็เป็นข้อมูลเด้อพี่น้องคะ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะค่ะพี่น้อง เฮามาต่อกันที่หวยพี่หมื่นเนาะค่ะพี่น้องคะ กะเข้า 83 ตัวเน้นเพิ่นค่ะ งวดนี้มาแล้วค่ะ พี่หมื่น 1 กันยา 2565 เน้นๆที่ 28 ค่ะ 35 ฟัน 58 ฟาด 97 ฟันเนาะค่ะ มีทั้งเบิดสี่หางนำกันเด้อค่ะพี่น้อง ข้อมูลเลขอั้นเนาะค่ะพี่น้อง บางเจ้าบางที่ก็ยังรับอยู่เด้อค่ะ สำหรับ 58 35 97 67 เนาะค่ะพี่น้อง แอดยังหาซื้อได้อยู่เมื่อคืนนี้เนาะค่ะพี่น้องคะ เฮามาต่อกันที่แอดพฤหัสค่ะพี่น้องคะ เม็ดเดียวแคนๆ 753 เนาะค่ะพี่น้อง คันมักคันตรงใจก็จัดไว้เด้อค่ะพี่น้องคะ ผู้ใดรอมาแล้วเด้อพี่น้อง นำมาฝากมาต้อนแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ตัวเลขที่บ่อั้นบ่ดังเนาะค่ะพี่น้อง หลักศูนย์ค่ะพี่น้องคะ แอดไปพ้อแอดมิสเตอร์บอลอีกใบหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เลยนำมาฝากเนาะค่ะพี่น้องคะ ที่อ่านไปกะคนละตัวเลขกันเด้อค่ะพี่น้องคะ สามตัวบน 694 614 681 691 015 016 94 14 81 91 15 16 ล่าง 17 47 57 34 84 และ 04 1 เดือน 9 65 แอดมิสเตอร์บอลเนาะค่ะพี่น้อง เฮามาต่อกันที่แนวทางของเจ๊ฟองเบียร์ปลอมเนาะค่ะพี่น้องคะ แนวทางของเพิ่นก็เดินดีคือกันพี่น้อง แอดก็เลยนำมาฝากมาต้อนพี่น้องค่ะพี่น้อง รัฐบาลไทย 97 สามตัวเม็ดเดียว 197 เนาะค่ะพี่น้อง แนวทางนี้ก็ยังพอหาซื้อได้อยู่เด้อค่ะพี่น้องคะ เป็นบางหม่องเด้อค่ะพี่น้อง แอดกะซื้อได้คือกันเนาะค่ะพี่น้องคะ และการแนวทางเลขธูปของเจ๊ฟองเบียร์เนาะค่ะ ทางสะดวกค่ะพี่น้องคะ 032 ที่เพิ่นจุดเมื่อคืน แอดก็ลงคลิปไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนาะค่ะพี่น้อง หวังว่าทุกท่านกะสิหาซื้อได้เนาะค่ะพี่น้องคะ มาต่อกันที่แนวทางชั่วบนค่ะ ให้วิ่งที่ 7 4 7 5 72 และ 75 ค่ะ ตามต่อกันที่ตัวเดียวบน 285 วิ่งบนตัวเดียว 8 เนาะค่ะ มักใบใดจัดใบนั้นเนาะค่ะพี่น้องคะ บ่มักปล่อยผ่านค่ะ ทุกตัวเลขทุกแนวทางเป็นเพียงแค่ข้อมูลในการลงทุนค่ะ การลงทุนก็มีความเสี่ยงเนาะค่ะพี่น้องคะ พี่น้องคะ เฮามาต่อกันที่หวยซองแดง 1 กันยา 65 ค่ะพี่น้อง สั่งวิ่งที่ 7 ตัวเดียวเนาะค่ะ 273 279 เนาะค่ะ เป็นตัวเลขที่ดังค่ะพี่น้อง 17 27 73 87 97 ที่ยังพอหาซื้อได้ก็คือ 17 กับ 97 เนาะค่ะ ก็เป็นบางเจ้าคือกันเนาะค่ะพี่น้องคะ แอดมาลีค่ะพี่น้อง บน 193 753 863 953 962 เนาะค่ะ ก็เป็นตัวเลขที่ดังคือกันค่ะพี่น้องคะ จ่ายครึ่งราคาเนาะค่ะพี่น้อง เฮามาต่อกันที่ข้อมูลเลขสัญจรเนาะค่ะ เลขสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสัญจรจังหวัดนครนายก มติเอกฉันท์เลขที่จะสุ่มออก 3 ตัวบนมีดังนี้ วิ่งที่ 7 657 567 765 เลขที่จะสุ่มออก 2 ตัวล่างมีดังนี้ วิ่งที่ 5 57 65 95 และ 52 เนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่เชื่อกะแคปไว้เบิ่งก่อนเนาะค่ะ ว่าสิมาอีหลีบ่เนาะค่ะพี่น้องคะ ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลนำมาฝากมาต้อนค่ะพี่น้องคะ สำหรับแนวทางดังที่ซื้อได้ทุกเจ้าเนาะค่ะ ก็คือ 80 81 แล้วก็ 48 เนาะค่ะ ที่แอดเห็นมาหลายๆ เจ้าบ่อั้นตัวนี้เนาะค่ะพี่น้องคะ หรือว่าทางบ้านของท่านผู้ชมอั้น แอดกะบ่ฮู้เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นสายของทางแอดที่เห็นเนาะค่ะพี่น้องคะ เฮามาต่อกันที่เลขประมูลกองสลากเนาะค่ะพี่น้อง งวดที่ผ่านมาเข้าที่ 83 เนาะค่ะ ตัดเลนเนาะค่ะ บ่ได้เข้า 3 โตค่ะพี่น้องคะ งวดนี้ให้มาแล้วค่ะ 462 65 ก็เป็นแนวทางที่ดังเนาะค่ะพี่น้องคะ 62 หลายๆ สำนักปิดค่ะพี่น้อง เฮามาต่อกันที่หวยล็อกกองสลาก 3 ตัวบนและ 2 ตัวล่าง 573 53 76 ค่ะ ขอขอบคุณเจ้าของตัวเลขในคลิปนี้เด้อค่ะพี่น้องที่แบ่งปันเนาะค่ะพี่น้องคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ เช้านี้ตื่นขึ้นมาเบิ่งแนวทางและยิ้มเนาะค่ะ อย่าอารมณ์เสียเนาะค่ะ แต่งตัวงามๆ รอรับเงินตอนบ่าย 4 โมงแลงเนาะค่ะพี่น้องคะ แอดขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขที่ตัวเองมักชื่นชอบเนาะค่ะพี่น้องคะ เพราะ 15 มื้อมีเทื่อหนึ่ง มื้อที่เฮารอคอยก็คือมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ยกช่องค่ะ สวัสดีค่ะ